สวัสดีครับผมบิลลี่เชอรี่บอยแห่ง Chonburi Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมีภารกิจไปหาแมนกันนะครับผมจริงๆแล้ววันนี้ผมหิวมากเลยทีมงานก็หิวกันเยอะเราจะไปปลุกบ้านแมนกันนะฮะ ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่หน้าบ้านแมนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปปลุกแมนกันนะครับวันนี้วันสงกรานต์ใครไม่ตื่นแม่ง เข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าแมนตื่นหรือยัง มาส่งพิซซ่าครับผมพิซซ่าที่สั่งไว้ครับ เฮ้ย บ้านเงียบไปอะ มาส่งพิซซ่าครับ
หาใครอ่ะ
จะมาเซอร์ไพรส์แมนครับวันนี้วันนี้แม่แม่มีทำกับข้าวหรือเปล่าครับ
หิวเหรอ
เราจะมาฝากชีวิตไว้ที่แม่ครับทำไมสีหน้าแม่แบบว่า <laughs> รู้สึกผิดมากเลยที่ไม่เตรียมอะไรไว้
ได้ได้ได้
ครับผม
โอเค
นี่เป็นจุดที่แมนเขาเลี้ยงเสือไว้นะครับผม
รอเตรียมประกัน
จริงๆแล้วถ้าไม่ยัดหนังสือพิมพ์นี้แม่ให้ตั้งนอกบ้านนะฮะส่งกลิ่นสุดๆ
ไปซักมาแล้วพรุ่งนี้ก็ไปซักมาแล้ว
ไปซักมาแล้วจะมาไม่ถึงบ้านนะครับถ้าไม่ได้เปิดตู้เย็น
มีมีเอาไว้
แม่ครับแม่ครับขออมเล่นไม่ได้ไหม
ไม่ใช่นั่นคนอไม่ใช่นี่คนออยู่นี่หรอ
เด็ดเพื่อนลุยเลย
คืน
เออ
นอกจากคลิปแล้วไม่เอาแล้ว ผมว่าระหว่างที่แม่กำลังเตรียมอะไรอะไรให้เรากินนะครับผมเราไปปลุกชายแม่ดีกว่าครับผม
บิลลี่ พาวเดอร์คอ
สุดท้ายปีใหม่ไทยครับผม
อะไรวะ
พี่เมย์จริง
อ๋อ
ตอนนี้นะครับผม แล้วก็มาปลุกแมนเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้แมนแมนโอเคไหมครับแมนวันสงกรานต์นอนอย่างนี้ได้ไงครับ
มึงบอกกูไปเล่นน้ำเหรอ ฮะ
อียา
เลยอ่ะ
หัวตามไม่ขึ้นเลยนี่
สะใจโผครับนี่คือผลเสียของการนอนตื่นสายนะครับนอกจากสันหลังยาวยังหน้าขาวขึ้นนะครับ
เอากันอย่างนี้เลย มาถึงบ้านเลย
เย้ ข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเจอข้างล่าง
ไม่ต้องอาบน้ำแล้วไม่ต้องอาบน้ำแล้ว
ล้างหน้าตาแล้วพร้อมเดี๋ยวเจอข้างล่างเลย
อืม
ยังไงตอนนี้ก็ปลุกแม่เรียบร้อยแล้วครับผม แก้ผ้าแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวที่แม่เตรียมไว้ดีกว่านะฮะ ไปกัน
In the car, I just can't wait to pick you up on our very first date. Is it cool if I hold your hand? Is it wrong if I think it's lame to dance?
ตอนนี้นะครับผมแม่ก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้มีอยู่สี่อย่างนะครับกับข้าวมีห้าอย่างครับไข่เจียวน้ำปลาครับ
ในไข่เจียว
เอาไข่ไข่ดาวไข่ดาว
ในไข่เจียวมึง นะ
กะเพราอันนี้อันนี้อะไรครับ ไม่รู้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นอืมผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด ตอนนี้ผมยังกินไม่ได้ผมต้องรอแมนแต่งตัวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะกินพร้อมกับแมน Good for you
หน้าหม้อ
ผมเป็นผู้ชายหน้าหม้อครับผม
เพื่อนพูดใหม่ดิช็อตนี้ใส่ไม่ได้
นี่เหนียวคนไม่เหนียว โอ้โหนั่นคืออะไร
And then take หนึ่งคัดหนึ่ง
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสงกรานต์ครับทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับวันนี้ผมแมนกับรายการ And Then แล้วก็บิลลี่เชอรี่บอยนะครับเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเมื่อกี้ก็คงได้เจอบิลลี่กันไปแล้วนะครับจากนาฬิกาปลุกของบิลลี่นะฮะเมื่อกี้ เป็นไงบ้างครับคุณไปเล่นน้ำที่ไหนมาบ้างครับ
ผมก็ขับรถอยู่แถวๆบ้านนี่ครับผมก็เปียกๆบ้างแต่ว่า หิวอ่ะ
วันก่อนไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์มาครับแล้วก็กะจะไปเดินดูบูธเครื่องเสียงอะไรนี่ครับไม่เจอบิลลี่เว้ยเจอเจอเชอรี่บอยครับกำลังไปทำเหมือนกันไม่ได้นัดกันนะฮะไม่ได้เตรียม บังเอิญนะครับเจอกันก็
คุณ
วันนั้นบิลลี่อะว่าไงนะ
คุณไปดูอะไรไปดูรถหรือไปดูสาว
พาไปดูสาวๆจนหนำใจแล้วเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเครื่องเสียงบ้างดีกว่าพาไปดูอะไรที่มันตึบๆบ้าง
จริงๆแล้วรายการชาลีบอยนอกจากจะพาไปดูสาวๆแล้วยังพาไปดูนวัตกรรมล้ำหน้าของทางด้านยานยนต์นะครับผม จริงจังนะ สาระมีอยู่จริง
มีจริงไม่จริงไม่รู้ว่าดูลูกกระตาเอาอะ ครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าพวกนี้แม่งมาทำอะไรกันคือบิลลี่ก็เป็นรายการของบิลลี่นะบิลลี่ก็คือมีภารกิจมีจุดมุ่งหมายครับของผมก็คือมีเหมือนกันรายการ And Then ของผมก็คือ จะพาไปดูกิจกรรมหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็น ไลฟ์สไตล์ของผู้ชายนะฮะเป็นสิ่งที่ผู้ชายชอบอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรนะฮะผู้หญิงรถเกมอะไรกีฬา
เกย์
เกมส์ สิ่งที่โปรดปรานของเราชายหนุ่มทั้งหลายนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเป็นยังไงปึ๊กขนาดไหนเผื่อจะมีแนวทางในการ แต่งเครื่องเสียงรถยนต์บ้างนะโอเคผมขอกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงกัน
Just come on cruising, no one looking down on you. What am I doing here? Though if you're so sure it's rational, I wonder what you get.